เหมือนอาจารย์เฉลิมชัยอ่ะเวลาเขาพูดเขาต้องลีลาหน่อยเนาะ
เกิดอะไรขึ้นกับเสือ
เป็นไปได้ยังไงพี่น้อง
โอ้
มันเป็นไปได้ยังไงแค่ยี่สิบเจ็ดวันเป็นไปได้ยังไงกันเนี่ย ทำไมหญ้ามันถึงขึ้นรกขนาดนี้
ขึ้นไม่ธรรมดาด้วยนะเนี่ย
มันขึ้นไม่ธรรมดาด้วยนะเสือดูสิ
ทำไมมันขนาดนี้เป็นไปได้ยังไงสวัสดีครับผมคุณคุณน้ำนิ่งนะแอด
มันมีมดด้วย
โอ้โห
มินโนสวัสดีนะครับผม ไปไปไป
ไม่อยู่
ไปดูภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นสดๆขณะนี้ ที่หลังบ้านคือครับ
โอ้โห
โอ้โห
เสือ เสือถึงกับตกใจ
เออ
ป่าอเมซอน
ป่าอเมซอน
โอ้โห
ดู เอฟ ซี ดู
นะคะสอง
อือ
ไม่ได้โม้เลยนะ
ป้าต้อง
หือ
นี่พี่เสือไม่ได้โม้นะฮะมันเป็นเรื่องจริง
เก็บก่อนนะคะ ก่อนเสือจะทำลาย
จะไว้ก็ขนมไม่มีดอก
เสือ ถ้าสิ้นเดือนค่อยมายิ่งกว่านี้นะ
ถ้า
โอ้โห
ถ้าอีกอาทิตย์หนึ่งสงสัยหาทางเข้าบ้านไม่เจอ
อืม ไม่ไม่มีแล้ว
ต้นสโหน
โอ้โห นอกจากหญ้ายกยกอะไรที่มันรกแล้วเนี่ยมันมีต้นอะไรต่อต้นอะไรอีกไม่รู้นะฮะ อันนี้มันเป็นมันใช่ไหมต้นมันไหม
ฮะ
เนี่ยใช่ต้นมันไหมมันม่วง
ใช่มัน
แก้วมันแก้ว
มันเทศนั่นน่ะ
มันเทศมันแก้ว
มันเทศมันแก้วอ่ะ
เออมันเทศมันเทศมันเทศแล้วแล้วแล้วใครเอามาปลูกอ่ะ
อืม
ดาด้า
ป้าดาดา
น่าจะเป็นดาด้าเฮ้ย
โอ้ทำไมมันมันขึ้นโตขนาดนี้อันอันนี้เก็บไว้ อันนี้เก็บไว้
เก็บไว้
แต่ใช่เหรอเลิกเลยแหละ
อ่ามัน ประมาณสัก สองสามเดือนมันก็ได้กินหัวแล้วเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมดูนี่นะฮะที่เปลือกมันจะเป็นสีม่วงม่วงชมพูใช่ไหม
ใช่ แต่ยอดบวบนี่ก็กินได้อยู่ เก็บเอาแต่หญ้าออกเอาแต่หญ้าออก
อืม ก็แล้วเออแล้วแต่แล้วแต่พันธุ์
นี่นะฮะ
มันจะเป็นสีเหลืองสีชมพู
อันนี้เป็นมันเนาะนะฮะ
สี สีม่วง
เออมันจะออกสีออกชมพูออกม่วงเนาะนะครับ
มันมันมันมีมันมีหลายสีอยู่มันเทศอ่ะ
เนี่ยถ้าช้าอีกวันหนึ่งสองวันเนี่ยมันขึ้นเลยเนี่ย
ฮึ
มันกำลังจะไปอยู่แล้ว
มันกำลังจะไปแล้วใช่ไหม
อันนั้นยอดอะไรอ่ะ
โห
นะ
ยอดบวบ
อันนี้กินได้เออ
ยอดบวบ อ๋อ
มันจะขึ้นทำค้างที่บ้านเจ้าอ่ะ
ยอดบวบมันก็
มันจะขึ้นฝา
จะจะ
มันจะ
บ้าน
เอาบ้านบ้านของเสือเป็นคาง
อาศัย
มันจะยึด
ใช่ไหม
ได้
มันจะจะ
จะยึดบ้านเสือ
อืมจะยึด
มันจะ
จะเป็น
แล้ว
มันจะปีนไปขึ้นบนบ้านแล้วนะฮะคุณผู้
ค้างแล้ว
โอ้
ชม โอ้โห ทำไมมันอุดมสมบูรณ์กว่าตรงจุดอื่นเนี่ย
ดูดูกอนี่เขาเรียก
ฮะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
กออะไรเนี่ย
มันต้องการแสดงตัวให้เสือรู้ว่ารีบกลับมานะไม่งั้นจะเป็นป่าให้แล้วนะ
มัน มันต้องการจะแสดงตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ
ใช่ แล้วไหนไหม
นี่เราเอาไปใส่นั้นได้ไหมเนี่ย
แนวท้าอะไรมีดอยู่ไหนมีดต้องเอามีดมาถางหรือว่าเสียมนะ
ได้
เขายังเขายังไม่ทำตอนนี้ เห็นเขาเอาเสียมมาแล้วเมื่อคืนนี้
เอามาหรือยัง
อืม
ไม่ตอนแรกว่าจะเอามาทีนี้ป้าชาวบ้านบอกว่าจะเพิ่งเอามาเอาไว้มาทำคลิปกัน
เออลุงไม่อยู่วันเนี้ย
อ๋อ
ลุงไม่อยู่ใช่ไหมก็เดี๋ยวค่อยทำคลิปกัน
อ๋อ มาช่วยกันทำความสะอาด
มันลุงมาตุ้มปุ๊บ
อืม
โอเค
ปุ๊บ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 แบบมันก็เสร็จ
อ่าเนาะคนละไม้คนละมือแป๊บเดียว
เออ เดี๋ยวเรามาลุมบ้านเสือ
เออ
มาถึงบ้าน
เออ
ถ้าถ้าให้ค่อยทำคนเดียวค่อยก็โอ้
เสือเนาะวันนี้
โอ้ย
จะไปทางไหนก่อนดี
ต้องพึ่งสวใช่ไหม
อ่าต้องพึ่งสวช่วยกันช่วยกันนะฮะ
อ้าว ไม่ได้บำรุงยังไงกลายเป็นอย่างนี้เนี่ย
อะไร
อันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้คือมะละกอใบด่างต้นละสองแสนหรือเปล่า
มันน่าจะเป็นโรคนะนั่นน่ะ มันเป็นโรค
ไปยะ
นี่นะคะ ยอดชะอม
นี่แม่พีมะละกอใบมะละกอใบด่างต้นละสองแสนเนี่ย
เฮ้อเหรอ โอ้โห
บำรุงเกินเหตุหรือเปล่าได้
เอ้า ตอนนี้ใครบางคนนะทุกคน <laughs> ตื่นแล้วค่ะ วินน้อยตื่นแล้วค่ะ โอ้เดี๋ยวเราก็จะไปอาบน้ำกันนะคะใช่ไหมคะ อืมคนเก่ง น้อยคนเก่ง มาดูสวตื่นอะไรกัน ดู หืม ปาดาดาปาดาดาเสียมาทำอะไร
ตุ้มโฮมนะฮะตุ้มโฮม
ลุย
โอ้ย
สถานะ
แล้วค่อยลุย แล้วค่อยลุยกัน
ลุยตอนไหน
อบอุ่นนะ
ลุยตอนนี้ไม่ใช่เหรอ
โอ้ยไม่เอาหรอกตอนนี้ เพิ่งอาบน้ำตื่นแล้วค่ะสวัสดีค่ะลุงเสือกันมา
ตื่นแล้วเหรอ ยังงงๆอยู่ใช่ไหม
ยังงงๆยังไม่ตื่นเท่าไหร่
ยังหลับอยู่
ยังหลับอยู่
หลับครึ่งตื่นครึ่ง นะ
ยังหลับ
ได้ยินเสียงลุงเสือหรือเปล่าก็เลยตื่นเนี่ยฮะ
หลับครึ่งตื่นครึ่ง
ใช่
เมื่อกี้ลุงเสือเสียงดังใช่ไหมลูก
ใช่
สงสัยตกใจ นึกว่าอะไรเข้าบ้านลุงเสือ
ทำไมมันขนาดนี้เนาะ
หืม
เป็นไงเสือเป็นไง
นี่ ต้นไม้มันจะยึดบ้านลุงเสือแล้ว
แต่ว่าดินแบบนี้มันอุดมสมบูรณ์เนาะ
ป่าอเมซอนต้องเรียกหา
ดินใหม่ไง
ปลูก
ป้าดาแล้ว
ปลูกอะไรก็ขึ้นนะฮะ
ป้าดานี่คือเป็นผู้ปราบ
เออปลูกอะไรก็งาม
อันนี้ใช่ต้นหญ้านั่นไหมอะไรนะ
หญ้าได้
อ่าอ่าอ่าถ่ายปกให้
คอมมิวนิสต์จ้า
เออหญ้า
หน่อย
อ่ะยืนตรงนี้หน่อยแม่แม่มืด
คอมมิวนิสต์เอฟ ซี ดูนะฮะ
หญ้าคอมมิวนิสต์นะคะ
จังเลย
ถ้าปล่อยมันขึ้นนี่ไม่เห็นอะไรเลยนะนี่เสือ
เออ มายืนตรงนี้ค่ะ
อืม
เดี๋ยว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 ถ่ายปกถ่ายปกหญ้าไอ้
เอ้ยยืนตรงนี้ค่ะ เออ
ขอบคุณคุณใสใสสตอ
ถอยไป
โอเค
อ้าวถอยไปถ่ายอันนี้มันคือต้นอะไรมันคือต้นอะไรป้าดา
รี่ครับผมนะคุณรัตนาสอยาครับผม
ดูเกิดอะไรขึ้นกับบ้านลุงเสือ
ต้นหญ้า หญ้า
โอ้โห
ป้าดาก็ยังไม่ล้างหน้า
เอาเอาเอา
โอ้ดาด้าตกใจหมดนะฮะ
ดาดา
สวัสดีแอดเสือครับคุณเอ็กเซล
ล้างแต่หน้าไม่แต่ง
นะฮะคุณน้ำนิ่งนะฮะสวัสดี
อะไรลูก
ตื่น
เอา
ครับ
เมื่อกี้เหรอ
ขึ้นหลัง
คุณยุพานะ
เออ
โอ้นึกว่า
ฮะคุณว
เฮ้
แกตื่นแต่หึงแล้ว
รวันนะฮะ
ไม่อยากจะเชื่อ
ตื่นยากไม่ตื่นเวียน
ครับ
อ๋อ
หัว
ผมนะ
ไม่
เวียนหัว
ช่วยกัน
อยากจะเชื่อดาด้าเพิ่งตื่น
โอ้ ช่วงนี้ฝนตก
คุณคนคิดบวก
โอ้โ
อ่าส
สวัสดีครับ
ห
วไม่ค่อยสบาย
ผมนะฮะขอบคุณครับพี่ยุพา
ค่อยก็ไลฟ์ไปดมยาไปเมื่อเช้า
น้องเสือตอบคำถามพี่ได้ไหมได้ครับผมถาม
สวัสดีค่ะ
ค่อยก็ดมยา
มาได้เลยนะ
วันนี้
ไป
ครับ
เสือบอกจะลุยหรือทุกอย่างของแม่ดาแม่ดาก็เลยมาทวงสิทธิ์นะ
โอ้
มาทวงสิทธิ์ว่าอย่าเพิ่งลือ
จ้า
สิ่งนี้เอาไว้ก่อน
เออ
มาว่าเป็นของป้าดาดา
เอา เอาแต่ย่าออกก่อนดาดาว่า
โอ้ย
เสียดาย
นี่นะคะ
อันนี้
หลังบ้าน
พี่ฝันเห็น
ก็เป็นตัว
ของเรา
ป้าคำใสถูก
อุดมสมบูรณ์นะเนี่ยสะอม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 
จืดจืดจืด
กอดคอด้วยลูกกอดคอด้วยลูก
อยากรู้อายุของพี่
โอ้ย
อ๋อป้าคำใส
ต้องเอามีดมาต้องเอามีดมาย่า
เอาไปแกงเลย
เอาไปแกงเนาะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
แม้นแกงใส่ยอดเจ้าไอยอดอันยอดบวบอ่ะ
แกงใส่ผัก แม่นมัน
ยอดบวบยอด
อ่าโยนโบดแล้วก็มันก็มีปลาอยู่นะ
เออนั่นแหละย่าแกงแบบนี้แหละ
ปลาก็มีนะแกงใส่นั่นแหละ
อืม
หกสิบเจ็ด
เออ
จากหกสิบเจ็ดใช่ไหมป้า
ใช่ไหมป้าคำใสอายุหกสิบเจ็ด
เมื่อวานนี้ป้าป้าคำใสห่อผ้าไปเหมือนจะไปอยู่เป็นปี
อ๋อ
หกสิบเจ็ดหรือหกสิบแปดนี่แหละ
เต็มรถ
แกบอกว่าแกจะไปเลาะขาย
รู้แต่ว่าแก แกเป็นพี่ยายส
บอก
อืม
มอนหนึ่งหรือสองปีเนี่ยประมาณนี้
เพราะว่าแกจะอยู่หลายวัน
อ๋อ
ที่
เออแบบว่า
อยู่หลายวันก็
ว่าแกอยู่
เลาะเลาะขายก่อนเพราะว่าอยู่นี่
เลยเอาผ้าไปกลับไปค่ะ
เหมือนแกแกก็จะเอาไปแบบ
มันก็อยู่นิ่งๆเลย
อืมไปหาขาย
ให้เขาเอาสิ้นเดือนประมาณแล้วค่อยจ่ายแบบนี้
น่าจะหกสิบหกสิบแปดหกสิบแปดเนาะ
เออเอาเอาไปเลาะเลาะเนอะเนาะ
อ๋อ
อืม
นะคือยายสมอนนะปีนี้หกสิบหกนะ
ดีกว่าให้มันค้าง
เอาไปปล่อยเงินดาวนะ
เอฟซี นะ
ใช่
อ๋อ
ยายสมอนหกสิบหกแล้ว
เออขายปอ
อืมเซ็น
ก่อน
ขายมัน
สิ้นเดือนไงยาย
แล้ว
ขายปอขาย
ไปปอกไปมา
แม่คำใสเนี่ยอายุมากกว่า
มันหรือว่าสิ้นเดือน
เพราะเราก่อนแกแกกลับไปนู่นก็พอได้ขายอยู่นะ
ยายสมอนปีสองปีนะประมาณหกสิบเจ็ดหรือหกสิบแปดนี่แหละนะครับ
เออแกไปเอา
อืม
ประมาณนี้ครับผมนะ
มอเตอร์ไซค์เลาะแกก็ได้ขายอยู่
เพราะพ่อฟื้นเนี่ย พ่อฟื้นในปีนี้เจ็ดสิบ
นี่เสืออุปกรณ์พร้อมแล้วพร้อมลุย
โอ
อ๋อเตรียมมาแล้วนะฮะเตรียมมา
้
เออ
แล้ว เอฟ ซี ดูนะฮะเขาเตรียมมาให้เราแล้วนะฮะ
ดูดู ถ้าเรื่องลุยป่านี่ต้อง
อืมดาด้าถนัด
ต้องดาด้า
เตรียมพร้อมแล้วนี่ทั้งจอบทั้งเสียมอ่าลุย
ป่าอเมซอน
ป่าเมซอน
ขอบคุณคุณพรทิพย์ครับผมนะฮะขอบคุณนะ
โอ้นะคะ
ไม่งั้น
ครับสวัสดีวันพุธ
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณ
อนา
ครับผม
นี้นะคะ
คอนด้านะจะมา
ก่อนเสือจะบุกนะคะ
ขอบคุณใสใสสตอรี่นะฮะขอบคุณครับ
เรามาถ่ายไว้ก่อนนะคะ
ถ่ายไว้ก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ถ้าเสือไม่มาอีกเดือนนึงนะไม่เห็นแน่ๆเออ
เป็นหน้าจอดำเลยจอเสือมันจะ จอมันเหมือนจะใหญ่แต่มันเล็กลง
อืมแล้วมันมีขอบดำ
ของย่า มีขอบดำ
นั่นแหละของเสือเมื่อก่อนมันเป็นอยู่ช่วงหนึ่งประมาณสองอาทิตย์
สวัสดีค่ะ อ่ะ
เหรอ
กอดคอนะลูก
เออแล้วมันก็หายไป
อ๋อ
อ่ามันเหมือนกับเป็นที่ระบบของของโทรศัพท์ที่รุ่นเราใช้อ่ะ
อ๋อมันจะเป็นเหรอ
อืม ครับ
นี่
โอ้กลิ่นชะอมต้วงเลย
งามนะนี่ปลูกอะไรก็งามค่อยว่าจะเอา
อืม
ดาด้าจัดการแล้วนะ
อ้าวเอาแล้วดาด้าจัดการให้แล้วเสือ
เออ เออเรียบร้อยถ้าดาด้าจัดการ
ตอนนี้ดาด้าจัดการให้เราแล้วนะคุณผู้ชม
อ้าวดาด้าจัดการแล้ว
นี่มีแตงนี่นะ มินนี่
ดาด้า
แตงเล็ก
ขอรับ
กลัวดา
อู้
ผิดชอบเลย
ด้ากลัวไป
แตงกว
เหรอเนี่ย
ทำลายต้นบวบดาด้า
า นี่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 ลูกนี้ด้วยนี่นี่
ก็จะเก็บต้นบว้บนะฮะ
อู
อ่ะเก็บเก็บแล้วเก็บแล้วมิน
กับต้นมันแก้วนะฮะ
มีแตงด้วยนี่นี่นี่ลูกนี้ด้วยมิน
ใช่ไหมเขาเรียกต้นมันแก้วใช่ไหม
เก็บมิน
นี่
มันแก้วอย่าพึ่งนะ
<laughs>
ไม่ไม่หมายถึงว่าจะเก็บไว้จะเก็บไว้
เออ นี่แล้วก็เอาแต่
มันแก้วจะพึ่ง
ยอดบวบยอดบวบ
หญ้านี่ออก
ขอบพระคุณนะฮะคุณหวาน
ก็เก็บไว้
เอาแต่
สวัสดีเช้าวันพุธนะฮะสวัสดีครับผมนะครับ
ก่อน
กอหญ้ามันใหญ่
นี่คือป่าอเมซอนนะฮะที่อยู่หลังบ้านพี่เสือนะฮะหลังจากที่
ใหญ่นะ
นะพา
เราจะเอาไว้
ไม่อยู่กี่วันนะ
ไปแค่ยี่สิบเจ็ดวันเท่านั้นเอง
ไหนล่ะ เราจะเอาไว้ไหนมันถึงจะ
โอ้เกือบเดือน
นะฮะก็ประมาณเดือนหนึ่ง
ไม่
อืม
เนาะกลมๆนะครับ
ซีบ
จ้ะ
กลับมานี่แปลงร่างเป็น ป่าขนาดนี้เลยเนาะนะฮะ
เพราะว่ามันฟื้นคืนชีพนะอันนี้นะ
ฟื้นคืนชีพ
ต้นต้นอะไรต้นต้นหญ้าคอมมิวนิสต์เหรอ
ตัญญายาคอมมิวนิสต์
อ๋อมันจะต้องฟื้นคืนชีพได้ด้วย
ฟื้นคืนชีพนะเขาบอกว่า
ฟื้นถ้าฝนตกวันนี้มันคืนเลยนะ
โอ้โห
มันจะงอขึ้นมา
เสือเขาบอกว่าอย่าปล่อยให้คอมมิวนิสต์ยึดครองนะ
อืม
อือหืออือหือ
โอ้แต่ละต้นมันเป็นต้นอวบๆใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
อือหือ อือหือ
โห
โอ้โหไม่ขึ้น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 เอ้ย
ทำไมราก ยาวจังเลย โอ้ ย
ยิ่งกว่าเจียมวยนะพี่น้อย
เสียไม่เข้าเลย
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะทุกคน
รากมันลึกมากเลย